3 ข้อรอยคีนอยากบอกเทนฮากหลังเกม ผีเสมอสเปอร์
ก่อนชมคลิป รบกวนกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
3 ข้อรอยคีนอยากบอกเทนฮากหลังเกม ผีเสมอสเปอร์ รอยคีนไม่เห็นด้วยกับเอริกเทนฮากเนื่องจากนายใหญ่แมนยูไนเต็ดบอกว่าฝ่ายของเขาขาดอยู่ 3 สิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับท็อตแนม 2-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของปี 2024 และคีนก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของ เอริกเทนฮากเกี่ยวกับเกมดังกล่าว รอยคีนตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เห็นด้วยกับการประเมินผลงานของเอริกเทนฮากในเกมเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมายูไนเต็ดขึ้นนำ2ครั้ง ต้องขอบคุณราสมุทรและมาคัตแต่กลับถูกตีเสมอ จากประตูของริชาร์ลิซอนและโรดิโก เบนตันคู เทนฮากกล่าวหลังจบเกมว่าเขารู้สึกว่ายูไนเต็ดมีผลงานที่ดีและเป็นทีมที่ต่อสู้ร่วมกัน ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่เข้มข้นมาก เป็นเกมที่ดีมาก เขากล่าวกับ Sky Sports เมื่อคุณวิเคราะห์เกม เราจะผิดหวังเล็กน้อย เพราะเราเสียประตู แต่โดยรวมแล้วก็โอเค เราทำ2ประตูได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งแรก และนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่ได้เห็นว่าเราฝ่าแนวรุกได้อย่างไร เราแม่นยำแค่ไหน และจบสกอร์ได้ดีเช่นกัน ผมผิดหวังนิดหน่อย ที่เมื่อคุณมีผลงานที่ดีขนาดนี้ คุณจะ ไม่ชนะ แต่เมื่อคุณเล่นเป็นทีมที่ดี แต่พวกเขาอันตรายมาก ในการเล่นลูกตั้งเตะ ก่อนหน้านี้เราได้รับคำเตือนจากลูกเตะมุม เราต้องมีความแมนมากขึ้น ในสถานการณ์เหล่านั้น มีสภาพร่างกายที่ดีมากขึ้น และประตูที่ 2 เป็นเรื่องปกติ เราอนุญาตให้จ่ายบอลในแนวทะแยง พวกเขาทำลายทั้งทีมของเรา ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นได้อีกครั้ง และเมื่อถูกถามถึงการปรากฏตัวของเซอร์จิม แรดคลิฟที่ดูเกมจากบ็อกผู้อำนวยการของสนาม หลังจากซื้อหุ้น 25% ในสโมสร เทนฮากกล่าวเสริมว่า ผมหวังว่าเขาจะได้เห็นทีมที่ต่อสู้ร่วมกัน ทีมที่ต่อสู้เพื่อชัยชนะ 2 ประตูที่ยอดเยี่ยมจากฝั่งเรา และเขาจะสังเกตเห็นว่าเราต้องป้องกันลูกเตะมุม อย่างไรก็ตาม คีนไม่เห็นด้วยกับการประเมินของเทนฮากโดยอ้างว่ามันเป็นงานหนักในการดูแมน ยูไนเต็ดในตอนนี้และระบุ 3 สิ่งที่ทีมขาดหายไปในปัจจุบัน เขากล่าวว่า มันขาดคุณภาพ ขาดการควบคุม ขาดความเชื่อในทีม และคุณได้ยินผู้จัดการทีมนั่นสิ ผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดมากมาย แต่ตอนนี้มันเป็นงานหนักในการดูแมนยูไนเต็ด เราทุกคนต่างรู้สึกผิดที่พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสมัยก่อน ผมรู้ว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันในขณะนี้ แต่แมนยูไนเต็ดทุกวันนี้ทำงานหนัก มันเป็นการต่อสู้ พวกเขามีอะไรบางอย่างออกมาให้เห็นวันนี้มีการต่อสู้เล็กน้อย เราจะต้องดูกันในครั้งต่อไปถ้ามันยังคงอยู่
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ